เนี่ย
ครับ สวัสดีครับ เอ้า นี่ครับ วันนี้หวังว่าไม่ตกนะ ฝนนะครับ ก็ช่างสิงห์พ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ผสมสีเคลือบแล้วครับ เคลือบแล้วเขาเรียกว่าเคลือบเงา เคลือบเงาครับ
ไปรถตามก่อน
โอ้ พอพ่นเคลือบปั๊บมันออกเงามาเลย
งั้นตอนนี้ได้เคลือบเงาบอก
โอ้ โอ้ ดู โอ้ย นี่แหละ
เราขึ้นไปไม่ได้นะเพราะว่ามันสูงครับ เกียจขึ้นเกียจลง
โอ้ เอานี่เรามาดูตอนที่เขาลงนะว่ามันจะออกเงาขนาดไหน เอาเนี่ยตอนเนี้ยขั้นตอนเนี้ย
ระวังนะช่างสิงห์
ขั้นตอนเนี้ย
มีรถส่งโรงพยาบาลนะ
มาเห็นไหมอ่ะเนี่ยเงาเลยเงาแวบเลยนี่โอ้แจ๋วเลยครับ
ต้องสะพายแบบนี้นะไม่งั้นไม่สะพายสายมันจะไปโดนสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
รถคันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับสำหรับคนที่ไม่ได้ย้อมแมวนะครับ ช่างสิงห์บอกว่าไม่ได้ย้อมนะ ผมทำแบบสุดฝีมือเลย ดีครับรถคันนี้สวยครับ สวยมากหัวสวยมาก หัวก็ถอดให้ดูหมดแล้ว รื้อให้ดูหมดแล้ว ตรงไหนเป็นยังไง ก็เห็นกันหมดครับ มีช่างสิงห์ก็เคลือบแล้วครับ โอ้ พอพ่นสีเคลือบไปนี่สีน้ำเงินออกแบบโดดเด่นเลย ออกสีน้ำเงินชัดแจ๋วเลย เป็นเงาเลยแบบมองเห็น ไอ้อะไรนะสะท้อน ภาพสะท้อน โอ้ ดู สีเคลือบก็ ช่างสิงห์บอกว่าก็ สองรอบ ยิ่งเคลือบเยอะก็ยิ่งออกเงาเยอะช่างสิงห์ว่างั้น อันนี้พูดตามช่างสิงห์นะ ไม่ได้พูดเองครับ กี่รอบ
ไปสักสองครับ
สองรอบอ่ะ โอ้ไอแบบนี้ยิ่งถ้ายิ่งพ่นมันยิ่งเงาเนี่ยเนาะ อ๋อ ก็เลยจัดไปซะสองรอบ
ก็ยิ่งเยิ้มเลย
ฮะ
ยิ่งพ่นก็ยิ่งเยิ้ม
ไม่เยิ้มหรอก สองรอบได้ก็มันไม่ใช่เราพ่นหนาดิ แล้วค่อยๆไปบางๆเอา นี่ครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับฝั่งนู้นยังไม่ได้เคลือบแต่ฝั่งนี้เคลือบแล้วนะนี่ อ่ะแล้วเรามาดูฝั่งที่ยังไม่ได้เคลือบ นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เคลือบนี่เห็นไหม มันแตกต่างกันนะครับ เคลือบกับไม่เคลือบมันแตกต่างกัน แหม แวบ แวบแน่
ใครอยากหน้าเงาก็เอาแลกเกอร์เคลือบเอาเด้อ ไม่ต้องใช้ครีมครับ
เคลือบทีเดียว
ใช่
เคลือบทีเดียว
เคลือบทีเดียวตลอดชีวิต
เป็นยังไงบ้างครับ ติชมมาได้เลยครับ กับฝีมือช่างสิงห์ครับผม ก็ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เคลือบก็คือว่าเสร็จจบ พ่นสีเสร็จเรียบร้อย เคลือบเงาออกมาแล้ว หรือว่าใครติดตามดูตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมาคลิปนี้ก็ ติมาได้เลย ชมมาได้เลย แต่ด่าก็ด่าแบบสุภาพหน่อย
ยังมีคนด่าอยู่ ก็ด่า
โอ้
คนด่าคนครับ
ใครจะด่าผมใครจะว่าผมผมกดหัวใจให้ทั้งนั้นแหละเพราะผมรัก FC ผมทุกคนครับ
ลองยังฮะ ลองแล้วบอก อีกรอบหนึ่งครับทีนี้ เอา
เอาโพสเลย ถ่ายรูปโพสยังนี่ ถ่ายรูปโพสเลย
ถ่ายรูปยังไง
เอาก็ถ่ายรูปโพสแล้วเนาะโพส มาดูได้ครับตอนเสร็จว่าไง
ชายนะ
นั่นแหละ
เย็น
ฮะ เอาก็ตอนเสร็จให้เขามาดูไง
ไม่เสร็จ
เสร็จแล้วขนาดนี้ถือว่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็เหลือแต่ประกอบ
เออ
ไม่
ใจเย็นใจเย็น
เอาเรามาติดตามช่างสิงห์เคลือบขั้นตอนสุดท้ายครับแล้วคอยติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ bye bye ครับผม ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ รถเน้นนี้